ยังอยู่ในเรื่องของการจราจรค่ะตำรวจและก็ตัวแทนจากตลาดทั้ง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แห่งทั่วกรุงเทพมหานครนะคะ ได้มีการทำข้อตกลงจัดระเบียบการจราจรบริเวณหน้าตลาดสด ที่ก็สร้างปัญหาการจราจรติดขัดมาอย่างต่อเนื่อง โดยเริ่มจากการจัดพื้นที่จอดรถให้เป็นระบบระเบียบ รวมไปถึงการแก้ไขปัญหาแผงตั้งที่ล้ำออกมายังพื้นผิวถนนนะคะ ติดตามความคืบหน้าได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
รถส่งดอกไม้และผลไม้ที่จอดอยู่หน้าปากคลองตลาดเพื่อส่งสินค้าแม้จะเป็นกิจวัตรประจำวันของพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดแห่งนี้แต่การจอดรถที่ไม่เป็นระเบียบกลายเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลตามมาคือปัญหาการจราจรติดขัดทำให้ตำรวจเทศกิจและตัวแทนผู้ค้าตลาด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แห่งในกรุงเทพมหานครร่วมลงนามทำบันทึก เอ็ม โอ ยู จัดการแก้ปัญหาการจราจรหน้าตลาดสดเพื่อแก้ไขปัญหารถติด จากการลงพื้นที่ตรวจสอบตลาดขนาดใหญ่หลายแห่งในกรุงเทพพบว่านอกจากการจอดรถไม่เป็นระเบียบแล้วยังพบพฤติกรรมอีกหลายอย่างที่เป็นต้นเหตุให้การจราจรติดขัดเช่นการไม่ตีช่องจอดรถที่ชัดเจนไม่มีป้ายบอกทางเข้าออกตลาดเจ้าหน้าที่ตลาดไม่มีความชำนาญในการระบายรถหรือดูแลการจราจรหน้าตลาดและผู้ค้าตั้งแผงค้าล้ำลงมาในพื้นที่ผิวจราจรซึ่งหลังจากการลงนามร่วม เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้มั่นใจว่าจะแก้ไขปัญหาการจราจรที่มีรถมาใช้บริการตลาดเฉลี่ยสูงถึง สองแสนหกหมื่น คันต่อวันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ทั้งห้างสรรพสินค้าโรงเรียนตลาดมีปัญหาอยู่สี่จุดฮะ จุดเข้า จุดออก จุดจอด จุดแช่ นะครับจุดเข้าจุดออกจุดจอดจุดแช่นะครับเพราะนั้นหลังจากเซ็น เอ็ม โอ ยู แล้วเนี่ยตลาดเนี่ยเขาจะไป ไปปรับปรุงกายภาพของเขาเหมือนกับที่ห้างสรรพสินค้าคราวนี้ทุกคนจะเห็นนะครับว่าตั้งแต่เซ็นทรัลเซ็นทรัลเอมบาสซีมาเซ็นทรัลชิดลมมาเวิลด์เทรดมาพารากอนเนี่ยการจราจรเริ่มดีขึ้นสังเกตไหมครับเพราะเขาไปปรับกายภาพต่างๆตามที่ตกลงกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทั้งนี้จากการสอบถามประชาชนและผู้ค้าในพื้นที่ตลาดต่างเห็นด้วยกับการจัดระเบียบการจราจรหน้าตลาดแม้จะทำให้ไม่ได้รับความสะดวกในการจอดรถเหมือนเดิมแต่หากเพื่อประโยชน์ส่วนรวมก็พร้อมให้ความร่วมมือที่สำคัญเชื่อว่าหากมีที่จอดรถทุกตลาดนอกจากจะทำให้เป็นระเบียบแล้วยังทำให้มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นเพราะไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาที่จอดรถหรือการจราจรติดขัด
ก็คิดว่าดีนะคะ มีที่จอดรถให้กับลูกค้าที่มาที่ตลาด เพราะไม่งั้นเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีที่จอดรถเนี่ย คนที่เวลาเดินซื้อของ จะลำบากมาก เพราะว่า และยิ่งย่านแถวนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่รถติดเยอะ เพราะฉะนั้นน่ะควรจะจัดหาที่จอดให้เขา น่าจะช่วยได้นะ ถ้าเขาแบบคุยกันแล้วต่างฝ่ายต่างเข้ากัน เอ่อ มาพบกันคนละครึ่งทาง มันน่าจะได้ คิดว่าขอให้เป็นอย่างนั้น เพราะเราก็อยากที่จะให้อะไรๆมันดีขึ้น ช่วยซึ่งกันและกันดีที่สุด
การลงนามร่วม เอ็ม โอ ยู เพื่อจัดระเบียบการจราจรหน้าตลาด เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ตำรวจเชื่อว่าจะแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดได้ หลังก่อนหน้านี้ ทั้งมาตรการ ห้า จริง จับจริง ห้า จอม หรือแม้แต่การจัดระเบียบการจราจรหน้าห้างสรรพสินค้า และโรงเรียนประสบผลความสำเร็จมาแล้ว โดยแก้ไขปัญหาการจราจร และอุบัติเหตุได้มากกว่าร้อยละห้าสิบ